สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์อีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถตู้พรีเมียมนะครับ 11 ที่นั่งนะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ ต้องย้ำเลยว่าขายดีมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับณเวลานี้นะปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ เขายังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 11 ที่นั่งนะครับ มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าของแถมนี้มูลค่าหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ และนี่เลยครับ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับ ปี 2014 เลยนะครับ คันนี้ไมล์เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือแรกมือเดียวนะครับลำดับเดียวเท่านั้นนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์นะครับ และคันนี้นะครับเขายังเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะครับโหต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับโฉมนี้นะครับขายดีมากๆนะครับ ลูกค้านิยมนะครับ หาใช้กันต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ และวันนี้ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับนำมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ของแถมของแต่งต้องบอกว่า คุ้มมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่นะครับป.1 1 ปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบปี 66 นะครับและนี่นะคันนี้นะครับยังได้เบาะ VIP นะครับหรือเบาะมิกกี้เมาส์นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ2ตัวเลยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถยกขึ้นไปติดตั้งนะครับ เดินระบบไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถติดตั้งใช้งานได้ทันที และต้องบอกว่า 2 ตัวนี้นะครับ ราคาไม่ถูกแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ และวันนี้นะครับ เราแถมกันไปนะครับ หมดนี่เลยนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ไม่มีห่วงของแน่นอนนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ และวันนี้นะครับ เรามาตั้งขายเพียง 729,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ วันนี้เรามาขายเพียง 729,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย จ่ายเพียง 729,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรีแวต 7%นะครับ ฟรีประกันภัยรถยนต์ป.1 ของใหม่ 1 ปีเต็มนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ 7 ปีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับ หรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราจะมีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับ ลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับ จากร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ก็สามารถซื้อรถนะครับ สวยๆนะครับ จากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าฮุนไดคันนี้นะครับทำไมถึงได้รับความนิยมนะครับทำไมถึงขายดีนะครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ มาไวไปไวมากๆนะครับ เป็นที่ต้องการของลูกค้าต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้โอ้โห ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆนะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับรถตู้พรีเมียม 11 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเลยนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ นี่กระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ โลโก้ฮุนไดนี่และโฉมนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะครับและสำหรับเครื่องยนต์ A2 นะครับเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่โฉมนี้เลยนะครับ ถึงโฉมปัจจุบันเลยนะครับ และโฉมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งโฉมที่ขายดีมากๆนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2014 นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับโหและนี่ของแถมเดี๋ยวให้เราดูใกล้ๆเลยนะครับสำหรับเบาะ VIP นะครับหรือเบาะมิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าสภาพยังใหม่มากๆนะครับ ลูกค้าสามารถนำไปใช้ต่อ หรือว่าจะเอาไปเก็บไว้หรือจะขายต่อต้องบอกว่าได้หมด อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสภาพเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดไม่มียับเลยนะครับ เป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับโหพร้อมใช้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และคันนี้นะครับ ไฟหน้านี่นะครับ เป็นไฟหน้า multi-reflector แล้วนั่นเองนะครับ โหต้องบอกว่าโคมใสมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับโหไฟค่อนข้างสว่างนะครับสำหรับฮุนไดนะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยทีเดียวนะครับ และมีไฟตัดหมอกให้ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่ตามสเปคตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัว Deluxe นั่นเองนะครับ และโฉมนี้นะครับเขาจะเป็น 2 สีนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า two-tone นั่นเองนะครับ จะมีสีนะครับเทาตัดชายล่างแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นสีเดิมๆนะครับโหไม่เคยสาสี นะครับโหสีสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและสำหรับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ 16 นะครับเดี๋ยวดูภายในนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูภายในเลยนะครับซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คนะครับรอย marking รอยแต้มสีนะครับจากศูนย์นะครับต้องบอกว่ายังอยู่ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ 100% นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับมือแรกมือเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับส่วนกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างด้วยและประตูนะครับรุ่นนี้นะครับโฉมนี้นะครับเขาจะเป็นประตูแบบธรรมดานะครับนี่นะครับเปิดง่ายมากนะครับนี่ต้องบอกว่า ภายในนะครับใหม่มากๆเทียบในรถปีเดียวกันนี่คันนี้นะครับกินขาดเลยนะครับสภาพต้องบอกว่าโหใหม่จริงๆนะครับพลาสติกอะไรต้องบอกว่ายังอยู่ครบเลยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยพามารีวิวภายในกันนะครับโหใหม่มากๆนะครับ และด้านหลังนะครับนี่จะเป็นล้อนะครับขอบเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับเป็นล้อขอบ 16 นะครับเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อแล้วนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับนี่ต้องบอกว่าด้านหลังนี่ฮุนไดนะครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะโฉมไหนปีไหนนะครับด้านหลังนี่คือจะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับนี่มีไฟเบรกตรงที่3นะครับการปัดน้ำฝนนะครับกระจกด้านหลังนะครับโลโก้ฮุนไดนะครับ ฮุนไดนะครับนี่ H1 นะครับตัว Deluxe นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดมีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยด้านหลังอีก4ตำแหน่งนะครับมีกล้องนะครับ มองถอยนะครับหรือกล้องถอยหลังนะครับนี่ตรงรุ่นเลยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอนะครับและเวลาที่เราจะเปิดนะครับเปิดง่ายมากนะครับนี่เขาจะเป็นโช้คเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับนี่โหต้องบอกว่าภายในเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งหมด 11 ที่นั่งนะครับเบาะใหม่มากๆนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับจากด้านข้างเลยนะครับนี่ฝากระโปรงท้ายนะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีรอยขันนะครับไม่มีรอยงัดแงะเลยนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับอันนี้เป็นฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่รอยตะเข็บด้านข้างต้องบอกว่าเด่นเป็นเอกชัดเจนมากๆนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับนี่ เราจะรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับและสำหรับภายในนะครับต้องบอกว่าคันนี้โหใหม่จริงๆนะครับสำหรับภายในนะครับเขาเป็นเบาะหนังสีเบจทั้งหมด 11 ที่นั่งเลยนะครับและพลาสติกต้องบอกว่านี่ด้านหลังนะครับ พลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับนี่พลาสติกกันรอยต่างๆนะครับถ้าเรา นั่งไม่ครบทั้งจำนวน 11 ที่นั่งนะครับเราสามารถพับนะครับแล้วดันถอยเข้าไปได้นะครับนี่เราจะดึงตัวเล็กนะครับตัวเล็กคือเบาะที่เรานั่งนะครับ ส่วนตัวใหญ่ตรงนี้นะครับคือเราสามารถเลื่อนนะครับนี่เข้าออกนะครับได้หมดนะครับนี่ส่วนตรงนี้นะครับเราก็วางกระเป๋านะครับสัมภาระต่างๆนะครับสิ่งของต่างๆต้องบอกว่าได้เยอะมากๆนะครับขยับเป็นตอนๆไปได้เลยนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับก็ปิดง่ายนะครับเพราะว่าเขาน้ำหนักเบานะครับนี่ปิดแค่นี้เองนะครับ นี่ปิดง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของ Hyundai คันนี้นะครับต้องบอกว่าภายในนะครับสภาพใหม่มากๆมาพร้อมด้วยกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับนี่ โอ้ต้องบอกว่าเสียงเครื่องคือเงียบมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลแล้วนั่นเองและเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับนี่ด้านข้างนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับทั้งหมด 11 ที่นั่งอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับจากศูนย์เลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับโหต้องบอกว่าสภาพเบาะใหม่มากๆยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีรอยขาดเลยนะครับส่วนแผงประตูนะครับด้านข้างนะครับเขาจะเป็นสีเบจนะครับนี่ตัดด้วยโหต้องบอกว่าเย็บเป็นหนังจีบๆต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ Hyundai นะครับและส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับนี่เขาจะเป็นคอนโซลนะครับพลาสติกสีดำนะครับต้องบอกว่าริ้วรอยไม่มีเลยคอนโซลด้านหน้านะครับจะมีแอร์แบ็กทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับเลยนะครับช่องเก็บของอะไรต้องบอกว่าโหเยอะมากๆนะครับรายละเอียดนะครับนี่เก็บคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับและหน้าจอนะครับนี่เขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตรงรุ่นนะครับจากโรงงานเลยนะครับพลาสติกกันรอยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับคันนี้นี่พลาสติกยังกันรอยยังแปะอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและลูกเล่นนะครับมีเดียต่างๆต้องบอกว่าครบครันนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ใส่แผ่น CD DVD ได้หมดเลยนะครับวิทยุนะครับ FM AM ต่างๆนะครับเชื่อมต่อ iPod USB ต่างๆนะครับเชื่อมต่อ AV ต่างๆนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับส่วนด้านล่างนะครับนี่เขาจะเป็นระบบแอร์นะครับเราสามารถปรับโหมดต่างๆนะครับนี่เข้าหน้าเข้าตัวนะครับลงหน้าลงเท้าได้หมดเลยนะครับไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังได้หมดเลยนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับนี่จะเป็นระบบแอร์นะครับด้านหลังนะครับนี่ถ้าไม่มีคนนั่งนะครับเราบิดมาที่ตัวศูนย์ตรงนี้นะครับอันนี้คือปิดการใช้งานนะครับถ้ามีคนนั่งด้านหลังนะครับเราบิดมาที่ตัว R ตรงนี้นะครับ ด้านหลังสามารถปรับ ความแรงพัดลมเองได้เลยนะครับหรือเราจะปรับให้เขาเบอร์ 1 เบอร์ 2 ปรับจากด้านหน้าก็ได้นะครับหรือเราจะให้เขาปรับเองก็ได้นะครับและตกแต่งมาด้วยโหต้องบอกว่าเป็นลายไม้นะครับเสมือนจริงมากๆนะครับลายไม้นี่โหไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ยังเงาเงานะครับยังฉ่ำๆอยู่เลยนะครับแลกเกอร์นี่ไม่มีถลอกเลยนะครับและหัวเกียร์ต่างๆนะครับนี่ไม่มีรอยถลอกนะครับหรือรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะครับนี่คอนโซลตรงกลางนะครับนี่พลาสติกนะครับห่อยังอยู่เลยนะครับพลาสติกกันรอยต่างๆนะครับเขายังมีช่องนะครับ USB นะครับตรงนี้อีก2ตำแหน่งนะครับช่องเสียบนะครับAV ต่างๆนะครับโหได้หมดเลยนะครับและจะมี power outlet นะครับตรงนี้อีก1ตำแหน่งนะครับเราสามารถเสียบที่ชาร์จแบต หรือกล้องหน้ารถได้หมดนะครับและนี่นะครับจะเป็นหน้าจอนะครับหน้าปัดของเขานะครับแสดง สัญลักษณ์ต่างๆนะครับนี่นะครับ ไมล์เพียง 76,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับมีประวัติเข้าศูนย์สำหรับพวงมาลัยนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับพวงมาลัยใหม่จริงๆนะครับอันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมๆนะครับ จากโรงงานจากศูนย์จากโชว์รูมเลยนะครับโลโก้ Hyundai นะครับไม่มีสึกไม่มีถลอกเลยนะครับปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับไม่มีรอยสึกถลอกเลยนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับแล้วจับถนัดมือมากๆนะครับเป็นหนังแท้อย่างดีเลยนะครับและส่วน ด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นระบบที่ปัดน้ำฝนนะครับด้านหน้านะครับนี่และส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นระบบไฟหน้านั่นเองนะครับเปิดปิดนะครับไฟเลี้ยวจากตรงนี้ได้เลยนะครับและนี่นะครับจะเป็นสมุดนะครับคู่มือการใช้งานนะครับ book service ต่างๆนะครับต้องบอกว่าครบเลยนะครับเป็นสมุดเป็นเล่มแบบนี้เลยนะครับอยู่ครบนะครับคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับนี่โห อยู่ครบเลยนะครับนี่คู่มือการใช้งานรถนะครับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับนี่นะครับคู่มือนะครับ ระบบหน้าจอต่างๆนะครับ นี่ระบบเครื่องเล่นนะครับหน้าจอนะครับอยู่ครบนะครับและคันนี้นะครับคู่มือ book service นะครับคันนี้นี่และคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับรถนะครับนี่มีประวัตินะครับเข้าศูนย์นะครับนี่ต้องบอกว่าเช็คระยะตามระยะทุกระยะเลยนะครับนี่และคันนี้นะครับก็เพิ่งเข้าเช็คระยะมานั่นเองนะครับลูกค้าสามารถดูตรงนี้นะครับหรือที่ระยะถัดไปได้เลยนะครับหรือทุก 10,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับเบาะแถวที่2นะครับหรือแถวหลังนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเบาะสภาพใหม่มากๆนะครับ เพราะคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเจ้าของเดิมนะครับ ใส่เป็นเบาะ VIP มานั่นเองนะครับ เบาะนี้ต้องบอกว่าแทบไม่มีการใช้งานเลยก็ว่าได้นะครับพลาสติกนะครับนี่ยังห่ออยู่เลยนะครับ จากป้ายแดงเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะครับสำหรับเบาะนะครับ และเบาะของ Hyundai นะครับ ถ้าเราจะนั่งนะครับเป็น 11 ที่นั่งนะครับ เป็นเบาะ standard เดิมๆเขาแบบนี้นะครับ เขาสามารถหมุนนะครับได้ 180 องศานะครับ 2 ตัวตรงนี้เลยนะครับ เวลาที่เราหมุนนะครับ นี่เราจะพับเบาะตรงกลางขึ้นแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็เลื่อนนะครับ เขาจะมีตัวเลื่อนตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนได้เลยนะครับ หมุนได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับแล้วเราก็ก้าวขึ้นได้เลยนะครับ นี่ และสำหรับ Hyundai นะครับ ต้องบอกเลยว่าข้อดีของเขาเยอะมากๆนะครับ เขาเป็นรถอเนกประสงค์นะครับรถครอบครัวนะครับ ต้องบอกว่าใช้สอยได้แบบทุกตำแหน่งนะครับ ทุกที่นั่งแล้วสามารถปรับเลื่อนนะครับ เดินหน้าถอยหลังอิสระต้องบอกว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วเบาะคู่หน้าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถหมุนนะครับได้ 180 องศาเลยนะครับ เวลาเราไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ลูกเรานะครับ เด็กเล็ก ๆนะครับ นั่งตรงนี้นะครับ ป้อนข้าวป้อนขนมนะครับ ไปทางไกลๆต่างจังหวัดโอ้โหต้องบอกว่าครบครันเลยนะครับ หรือถ้าไม่มีคนนั่งนะครับ เราก็เอาเท้าขึ้นนะครับ เหยียดขานอนได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆ หรือเราจะถอดเบาะออกใส่เป็นเบาะ VIP ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเราจะนั่งนะครับ ทุกที่นั่งนะครับ เต็มที่นั่ง เวลาเราจะขึ้นแถวสุดท้ายนะครับ เราก็พับเบาะตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ และตรงนี้นะครับ เราก็สามารถวางโทรศัพท์สิ่งของนะครับ แก้วน้ำชากาแฟได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะพับขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เดินเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ และเบาะแถวหลังอย่างที่บอกนี่พลาสติกนะครับกันรอยต่างๆนะครับ ยังห่ออยู่เลยนะครับ ต้องบอกว่าโห คันนี้ใหม่จริงๆนะครับ ถ้าเทียบในรถปีเดียวกันคันนี้ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงของจริงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และคันนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับ ต้องบอกว่าไม่ร้อนแน่นอนนะครับ นี่มีทั้งตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ตอนที่ 4 นะครับ 2 ฝั่งซ้ายขวา 6 ช่องเลยนะครับแอร์เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ และเราสามารถปรับนะครับ ความแรงพัดลมนะครับ นี่เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 อะไรได้หมดจากตรงนี้ได้เลยนะครับโหเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับเขาเป็นไฟแบบ LED แล้วนั่นเองนะครับ นี่เขาจะสว่างมากๆนะครับ แล้วเขาจะไม่ร้อนด้วยนะครับ ไฟ LED นะครับ และคันนี้นะครับยังติดตั้งนะครับ จอนะครับ นี่ต้องบอกว่าอันนี้เราเปลี่ยนให้ของใหม่ 100% เลยของใหม่แกะกล่องเลยนะครับสำหรับจอเพดานนะครับ นี่ต้องบอกว่า ใหม่กริบเลยนะครับ พลาสติกต่างๆนะครับ ยังห่ออยู่เลยนะครับ ใหม่แกะกล่องติดตั้งกันใหม่ๆหมาดๆวันนี้เลยนะครับสำหรับจอนะครับ เราสามารถอันนี้จะเป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับเราสามารถเชื่อมต่อนะครับนี่ HDMI ต่างๆนะครับ AUX USB ต่างๆและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถครอบครัวใช้นะครับหารถ 11 ที่นั่งรถตู้พรีเมียมนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเพราะคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าคุ้มจริงๆนะครับโปรโมชั่นของแถมต่างๆต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะ เบาะ VIP นะครับ2ตัวเลยนะครับเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับลูกค้าสามารถยกขึ้นมาติดตั้งได้เลยนะครับหรือจะเป็นของแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับป.1 ของใหม่1ปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบปี66และของแถมอื่นๆต้องบอกว่าอีกมากมายเลยนะครับราคา 729,000 บาทโหต้องบอกว่าคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแหละครับสำหรับราคานี้โปรโมชั่นของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์เท่านั้นนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับเวลาเปิดง่ายมากนะครับเพราะฝาเขาเล็กมากๆนะครับนี่น้ำหนักเบานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าด้านข้างเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูรอยหัวน็อตต่างๆนะครับแก้มด้านข้างต่างๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับนี่เดิมๆนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับไม่มีรอยขันนะครับหรือน็อตขยับเลยคันนี้เป็นฝาเดิมๆนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพที่ต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับไม่มีขาดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับแก้มฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับแก้มด้านซ้ายนะครับคานด้านหน้าต่างๆนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรานะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ 100% เลยนะครับและเครื่องยนต์ได้รับการดูแลนะครับเช็คระยะตามระยะต้องบอกว่าตรงตามระยะทุกระยะเลยนะครับและคันนี้นะครับเขายังเป็นเครื่อง A2 แล้วนั่นเองนะครับนี่เขาเครื่อง A2 เขาจะมีสัญลักษณ์เขียนเลยว่า A2 นะครับเป็นเครื่อง Common Rail Diesel นะครับ 2,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ A2 175 แรงม้าเลยนะครับต้องบอกว่าแรงม้าไม่น้อยเลยนะครับทั้งประหยัดทั้งอัตราเร่งดีนะครับน่าใช้มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และรอย marking ต่างๆรอยแต้มสีต่างๆต้องบอกว่าจากโรงงานอยู่ครบนะครับแต่เวลาที่เราจะปิดนะครับปิดง่ายมากๆนะครับ นี่ปิดแค่นี้เองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับเราให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับดูรีวิวตรงนี้แล้วครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเรารีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่หารถครอบครัวใช้นะครับรถตู้พรีเมียม 11 ที่นั่งนะครับ มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่มีกั๊กไม่มีหวงแน่นอนนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเราใส่ใจลูกค้าของเราแน่นอนนะครับและราคาต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับวันนี้เรามาตั้งขายเพียง 729,000 บาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้ลูกค้าก็ได้โปรโมชั่นของแถมนะครับอย่างที่แจ้งนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับและสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับหรือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้านะครับถึงที่บ้านเลยนะครับลูกค้าดูรีวิวตรงนี้นะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ นะครับเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดคุณไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากๆนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะครับลูกค้าเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ